องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทรัลไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อเยาวชนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเองที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนสังคม มีจิตอาสาพร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้น ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ผู้แทนกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ บุคคลและผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน รวมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน เพื่อเชิดชูและสนับสนุนการสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ทำคุณงามความดีเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคมส่วนรวมในงานมีการจัดเทศกาลเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับวันเยาวชนแห่งชาติเริ่มมีขึ้นในประเทศไทยเมื่อสหประชาชาติกำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากลคณะรัฐมนตรีจึงมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีสองพระองค์ คือรัชกาลที่ห้า มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก และรัชกาลที่แปด มีพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทั้งสองพระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขณะยังทรงพระเยาว์ นอกจากนั้นยังมีเทศกาลผลงานของเด็กเยาวชนดีเด่นแห่งชาติที่องค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศ อาทิผลงานโครงการศิลปะการพัฒนาเด็กและเยาวชน อัตลักษณ์ท้องถิ่นแผ่นดินเดียวกัน โครงการศิลปะบำบัดเติมความฝัน การสนับสนุนกิจกรรมด้านการกีฬาของบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนได้ร่วมกับกรมกิจการเด็กและเยาวชน และการแสดงดนตรีไทย ประลองเพลงประเลงมโหรี จากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครปฐมได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษา ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประเภทการขับร้อง การบรรเลงขับร้องวงมโหรีถ้วยกอ และถ้วยขอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง